Fifth runner-up of Miss Grand Thailand twenty twenty-two, Charlotte Charlotte Austin. เอาละครับ พี ดี ของเรานั้นนะครับจะได้ให้เกียรติในการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับตัวแทนทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับเชิญครับ โอเค เยี่ยมเลยนะฮะ ขออนุญาตบันทึกภาพความประทับใจร่วมกันสักนิดหนึ่งนะฮะ คุณสมิธยังคงอยู่ด้านบนเวทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับน้องๆกันสักนิดหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นำโดยน้องอิงฟ้านะครับ ขออนุญาตส่งไมค์นี้และร่วมพูดคุยกันสักนิดหนึ่งขอเก็บของที่ระลึกสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะอ่ะ อิงฟ้าพูดคุยกันถึงความรู้สึกในวันนี้สักหน่อยนะครับ สวัสดีครับอิงฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เอ๊ แฟนคลับอิงฟ้าอยู่ไหนเอาส่งเสียง อิงลอดอิงลอด แฟนคลับไฮดี้ เยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับ อิงฟ้าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกในวันนี้ในการมาร่วมงานการประกวด Miss Grand สมุทรสาคร สองพันยี่สิบสาม ในรอบตัดสินครับ
ค่ะ ก็ รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ดูการเปิดตัวไปแล้วก็น้องๆทุกคนก็ดูแบบสนุกสนานค่ะ เห็นหลายๆคนก็รู้สึกว่ายังคงคิดถึงเหมือนตัวเองย้อนกลับไปตอนช่วงประกวดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆในวันนี้ว่าแอบเห็นบางคนก็ยังคงเครียดหรือว่าอาจจะยังกดดันอยู่ให้เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วโชว์ในวันนี้การประกวดในวันนี้ทุกอย่างมันจะออกมาสนุกมากๆค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเครียดกว่านี้คงจะเป็นท่านคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านแล้วล่ะ <laughs> อ่ะไฮดี้ครับ สวัสดีครับไฮดี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไฮดี้เป็นยังไงสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีมากๆเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนกันอีกในปีใหม่นี้นะคะ
เออนะฮะไฮดี้ครับทราบมาว่าในปีที่ผ่านมาเราเป็นตัวแทน ประเทศไทยบนเวทีการประกวด Miss Intercontinental ที่ประเทศอียิปต์
ใช่
และมีหนึ่งรอบที่สำคัญได้แก่รอบของการประกวดชุดประจำชาติ เราได้สวมใส่ชุดประจำจังหวัด ซึ่งเป็นชุดประจำชาติไทยนะครับของมิสแกรนด์สมุทรสาครประจำปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยชื่อชุดว่าศรัทธามหาสมุทร
ใช่ค่ะ
นะครับความรู้สึกตอนที่สวมใส่แล้วก็เล่าให้ถึงบรรยากาศของรอบของการประกวดชุดประจำชาติที่เวทีที่เราไปประกวดมานิดนึงฮะ
ค่ะก็เอ่อให้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่มีโอกาสได้สวมใส่ชุดศรัทธามหาสมุทรเนี่ยไปบนเวทีของระดับ international นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่รังสรรค์ชุดสวยๆให้เราได้ใส่นะคะ เพราะบอกตามตรงว่าทุกครั้งที่เราได้ใส่บน การประกวดเนี่ยในรอบต่างๆ ในการถ่ายภาพนะคะ ในการเดินบนเวทีเนี่ยมันยากมากๆที่เราไปคนเดียวเราต้องสวมใส่เอง แต่พี่ๆทีมของเอ่อมหาสมุทรสาครเนี่ยก็ช่วยนะคะ ให้ไฮดี้แบบใส่ได้คอยแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวกับชุดนี้เลยนะคะ เรารู้เราเองก็ศรัทธาในเอ่อพญานาคด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เวลาใส่เนี่ยก็ขนลุกมากๆ แล้วก็ดีใจที่ทำผลงานออก
ชาลอตเป็นไงสบายดีไหมฮะ
สบายดีมากค่ะ
ปีใหม่ไปฉลองที่ไหนมานะ
เออนอน
<laughs> นอนอ่ะชาลอตครับทราบว่าตอนนี้กำลังทำงานหนักเลย โดยเฉพาะการถ่ายทำผลงานของเราใช้ช่วงเวลานี้ในการฝากผลงานแล้วก็โปรโมทซีรีส์เรานิดนึงดีไหม
ได้เลยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
อ่าเชิญฮะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Show Me Love นะคะ แค่อยากบอกรักนะคะ ก็จะ on air เดือนกุมภาเดือนหน้านะคะ เล่นคู่กับพี่อิงฟ้านะคะ มีนาแล้วก็เชอรีน แล้วก็ยังมีหนูดีแล้วก็พี่ชมพูด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็อยากจะอวดนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เอ่อ Show Me Love เนี่ยได้ขึ้นบิลบอร์ดที่นิวยอร์กไทม์สแควร์นะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีม Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ กับผลงานต่างๆ ที่กำลังจะ upcoming นะคะ ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าคอนเสิร์ตหรือว่างานต่างๆ ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นนานๆค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากฮะ สิบ ปี Miss Grand Thailand นั้นไม่ธรรมดาก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด กับผลงานอย่างต่อเนื่องนะฮะ กับทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ฝากไปด้วยกับผลงานซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นเทรนด์เทรนด์ Twitter เทรนด์โลกตลอดเวลาและ สอง คนนี้ อิงลอดเนี่ยนะฮะ ก็เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าได้รับการโหวตแล้วก็พูดถึงมากที่สุดนะครับบนโลกโซเชียลตลอดทั้งปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เลย อิงฟ้าครับฝากผลงานแล้ววันนี้อยากจะให้ฝากกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Grand สมุทรสาคร สองพันยี่สิบสาม ครับ
ค่ะก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่ค่ะ โอกาสของเรามันมาถึงแล้วนะคะ จริงๆเชื่อว่าไม่ว่าจะมีตัวเต็งหรืออะไรก็ตาม เราสามารถที่จะปราบได้ถ้าเราทำเต็มที่ อันนี้เชื่อเสมอนะคะ แล้วก็อย่ากดดันตัวเอง แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในการประกวดคือควักความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด เพราะนั่นมันคือเสน่ห์ที่คนอื่นจะไม่เหมือนเราทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เชื่อว่ายังไงทุกคนก็วันนี้เห็นแบบ body beauty brain หลาย ๆ คนก็น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวครับกำลังใจจากรุ่นพี่ผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว และนี่คือทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับขอเสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดดังๆขอบคุณครับ เอาละฮะให้น้องๆไปพักก่อนนะครับกันด้านล่างเวทีได้ก่อนนะครับแต่ว่า